ขอท่านทั้งหลาย จงถึงซึ่งความสุข จงพ้นจากความทุกข์เถิด สุขิตาโหทะ ทุกขา มุจจถาติ ข้าพเจ้าขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย จงถึงซึ่งความสุข จงพ้นจากความทุกข์เถิด ขอเลยท่านผู้ฟัง คำว่าขอในที่นี้ ไม่ใช่อ้อนวอนขอร้อง แต่เป็นการ ขออนุญาต ขออนุญาต ให้เกิดการกระทำ คำว่าขอนะท่านผู้ฟังนะ ไม่ใช่หมายถึงการอ้อนวอนขอร้อง แต่เป็นการอนุญาต เป็นการขออนุญาต ให้เกิดการกระทำ ที่จะให้ถึงความสุข ให้พ้นจากความทุกข์เถิด คำว่าความสุขในที่นี้ หมายถึงสุขเวทนาด้วย หมายถึงความสุขที่เหนือกว่านั้นยิ่งขึ้นไปด้วย บางคนจะคิดว่า ความสุข มีแต่เพียง สุขที่เกิดจากทางตาทางหู อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกามสุข มันก็เป็นสุขเหมือนกัน แต่เป็นสุขชนิดที่มีความทุกข์แฝงมาด้วย สุขแบบนี้จะยังไม่พ้นไปจากความทุกข์ได้ สุขแล้วมีทุกข์แฝงเนี่ย แล้วทุกข์ที่แฝงมันไม่ใช่เล็กน้อย มันมากกว่าความสุข ที่ติดตามมามากมาย เช่นอาหารบางประเภท กินแล้วมันอร่อยปากอยู่ก็จริง แต่ว่ามันมีความเป็นพิษ มีความไม่เหมาะสมกับร่างกาย สุขลิ้นสุขปากอยู่ แต่ว่าโทษมันมหาศาล ความสุขประเภทนี้ก็ยังไม่พ้นไปจากความทุกข์ สุขอยู่แต่ว่าความทุกข์เพิ่มขึ้นมากมาย มันไม่คุ้มกัน สุขที่เกิดจากการมี ลาภปัจจัยสี่ สุขที่เกิดจากเสียงเยินยอสรรเสริญ สุขที่เกิดจากการได้มียศมีตำแหน่ง หรือความสุขที่เกิดจากสุขเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม จะเป็นความปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วได้สิ่งนั้นสมหวัง ความสุขเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ฟัง ยังเป็นความสุขที่เจือมาด้วยความทุกข์อยู่ นั่นเพราะอะไร เพราะว่าความสุขแบบนี้มันเสื่อมไปได้ มีลาภปัจจัยสี่ มันเป็นของโลกเขาเนี่ยท่านผู้ฟัง มันเป็นของที่อยู่ในโลกเป็น ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม เป็นสิ่งที่มนุษย์โลกสมมุติกันขึ้นมาเนี่ย มันเป็นของโลก มันไม่ได้เป็นของเรา สิ่งไหนที่เป็นของโลกเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยของโลกได้ โลกเขาสร้างสรรค์ปรุงแต่งตลาดหุ้นขึ้นมา หุ้นมันก็ขึ้นตามปัจจัยของโลก หุ้นมันจะลงทรัพย์สินหมดไปก็ตามปัจจัยของโลก เงินทองทองคำนี่แหละแพลตินัมก็ตามโลหะมีค่าอัญมณีอะไรต่างๆก็ตาม ก็เป็นของโลก มันเป็นของหายาก คนเขาก็เลยกำหนดมูลค่ากำหนดราคากำหนดความต้องการขึ้นมา มันก็มีราคาสูงขึ้นมีมูลค่ามากขึ้นตามเหตุปัจจัยของโลก ซึ่งเหตุปัจจัยนี้ ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไป มูลค่ามันก็ลดลงถอยลง เป็นไปตามเรื่องของโลก หรือว่าชื่อเสียง ตำแหน่งคำสรรเสริญเยินยอพวกนี้ เราทำดีเขาก็ชม บางทีทำชั่วเออเขาก็ชมแฮะ จะชมหรือไม่ชมเออบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีความชั่ว มันขึ้นอยู่กับเขาพอใจหรือไม่พอใจ เขาพอใจเขาก็ชมเขาไม่พอใจเขาก็ด่า จะพอใจหรือไม่พอใจบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับความดีบ้างความชั่วบ้าง แต่ความดีความชั่วก็ไม่ใช่เหตุปัจจัยเดียวเสมอไป บางทีก็ขึ้นกับความพอใจของเขาถ้าเขาพอใจสิ่งที่เราทำไม่ดี ถึงทำไม่ดีก็ยังได้รับคำชม แต่ถ้าความพอใจเขาเปลี่ยนแปลงไป ไอ้ที่ทำดีๆแต่ก็ถูกด่าก็มี ซึ่งเหตุปัจจัยที่เขาจะพอใจหรือไม่พอใจ มันก็เกิดขึ้นในโลกเนี่ยท่านผู้ฟัง พอเกิดขึ้นในโลกมันเป็นของโลกเนี่ย เหตุปัจจัยมันก็ไปตามโลก สุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างไม่ดีบ้าง อันนี้เป็นของโลกเขา สิ่งที่เป็นของโลกมีความไม่เที่ยง มีความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เป็นของเรา สิ่งที่เป็นของโลกนะท่านฟังนะ ไม่ใช่เป็นอัตตาตัวตนของเรา ไม่ได้เป็นของเราแต่เป็นของโลก เป็นของสิ่งอื่น เป็นของที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ก็เรียกว่าเป็นอนัตตา สิ่งไหนที่เป็นอนัตตาเนี่ยเป็นของคนอื่นเขาเป็นของโลกเขา ของคนอื่นเนี่ยจะเอามาเป็นของเราเนี่ยมันไม่ได้ มันผิดหลักมันผิดกฎ มันจะไม่ได้นำมาซึ่งความสุข มีความสุขอยู่ก็จริงแต่มีความทุกข์แอบแฝงมาด้วย คิดว่าเป็นตัวเราของเราแต่มันไม่ใช่ คำว่าขอให้ถึงซึ่งความสุข ขอให้จงพ้นจากความทุกข์เนี่ย คือขออนุญาตในการที่จะ ให้จิตของเรานั้นสามารถที่จะมาเห็นได้ อนุญาตในการที่จะให้จิตนั้นมารู้ถึงความสุขที่จะไม่มีความทุกข์ ความสุขชนิดที่ความทุกข์จะลดน้อยลงไป เช่นว่าถ้าเปรียบเทียบกัน ระหว่างอาหารของมนุษย์เนี่ย ที่มันอร่อยลิ้นแล้ว แม้แต่ว่ามันก็ทำให้สุขภาพไม่ดีอาหารบางประเภท เช่นพวกเนื้อสัตว์ไข่นมพวกนี้ อร่อยลิ้นอยู่ก็ทำมาอย่างอร่อยอร่อยแต่ว่าทำให้สุขภาพนั้นไม่ดีแต่มีความทุกข์แอบแฝงมา เอาถ้าเปรียบเทียบกับอาหารอีกประเภทหนึ่ง เป็นผักเป็นผลไม้ อร่อยลิ้นอยู่เหมือนกันแต่คนละแบบ อาจจะอร่อยมากกว่าอร่อยน้อยกว่าเออแต่ว่าทุกข์ที่มันแอบแฝงมาเนี่ยน้อยลง ทำให้สุขภาพนั้นดีขึ้น ทำให้ทุกข์ที่มากับอาหารนั้นน้อยลง แต่อย่างไรก็ตามสองอย่างนี้ก็ยังมีทุกข์แอบแฝงอยู่ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกัน เช่นอาหารของเทวดาอย่างเงี้ย เป็นอาหารทิพย์แต่ต่อให้คุณกินผักกินผลไม้ มีความทุกข์น้อยกว่าพวก สิ่งที่ทำให้สุขภาพแย่ลง แต่ก็ยังต้องถ่ายออกมาต้องเปลืองพลังงานในการย่อย ใช้การย่อยแล้วร่างกายก็แก่ทรุดโทรมลง มีความทุกข์แอบแฝงมาอยู่อยู่ดี แต่ถ้าเป็นความสุขของพวกเทวดา ที่เกิดจากอาหารนี่แหละ อาหารก็เป็นอาหารทิพย์ไม่ต้องย่อย ริมรสแล้วก็สุขเลยอยู่ในลิ้นเลย ไม่ต้องถ่ายออกมาอีก เวลาจะถ่ายเนี่ยเขาต้องเรียกว่าถ่ายทุกข์เพราะมันไม่สุขไง เวลาถ่ายออกมาแล้วมันจึงมีความสุขแต่มันต้องทุกข์มาก่อนเพราะการกินเพราะลิ้น ถ้าเปรียบเทียบอาหารที่ดีต่อสุขภาพอย่างที่ว่า กับอาหารทิพย์ของเทวดา เอออาหารทิพย์ของเทวดานี่ดีกว่า ดีกว่าตรงที่ว่ามันมีทุกข์แอบแฝงมาน้อยกว่า นี่คือแค่ทางที่เราเห็นเฉยๆนะ แต่ทั้งสามอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพแต่อร่อย อาหารที่ดีต่อสุขภาพจะอร่อยก็ตามไม่อร่อยก็ตามหรือว่าอาหารทิพย์ของเทวดาก็ตามเนี่ย สิ่งที่มีความทุกข์ที่มากกว่าที่เราเห็นฉาบฉวยโดยผิวเผิน นั่นคือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจตรงส่วนที่ว่ามันจะทำให้เรามีความยึดถือได้ มีความยึดถือมีความกำหนัดในรสชาตินั้นเนี่ย มันจะทำให้จิตนั้นตกอยู่ในอำนาจ มีความทุกข์ที่แอบแฝงมาคือตัณหาที่เกิดขึ้น เวลามีตัณหาท่านผู้ฟังตัณหานี้ไม่ได้เกิด ขึ้นที่ลิ้นไม่ได้เกิดขึ้นที่ตาไม่ได้เกิดขึ้นที่หู แต่ว่าเกิดขึ้นในใจ จิตที่มีตัณหาเนี่ย เวลามันไปรับรู้ทางลิ้น เวลาไปรับรู้ทางตารับรู้ทางหูเนี่ย มันจะติดยึดได้ทันที ติดยึดระหว่างเสียงนี่แหละ กับจิตนี่แหละ ติดยึดระหว่างรสกับจิตนี่แหละ ติดยึดระหว่างรูปที่เห็นทางตา กับจิตนี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นที่ตาที่หูจมูกหรือรสหรือเสียงหรือรูปก็ตามเนี่ย โดยทางเทคนิคแล้วจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ถูก เพราะมันติดมันก็ต้องติดเป็นคู่คู่ มันจะเกิดได้ก็ต้องเกิดเป็นคู่คู่เป็นของที่อาศัยกันจึงเกิดขึ้นได้ แต่จิตนี่แหละเป็นตัวดี มันมีรากอยู่ที่นี้ มันมีต้นกำเนิดอยู่ที่นี้ พอมันมีต้นกำเนิดที่จิตจิตมีของเหนียวมีกาวเหนียวอยู่เนี่ยมันไปโดนอะไรมันติดหมด มันไปโดนอะไรมันยึดหมด ไอ้ตรงนี้แหละจึงเป็นภาระท่านผู้ฟัง ภาระนี่แปลว่าของหนัก ของหนักที่ถ้าจิตมันไปรับเอามาอย่างเงี้ย มันก็จะหนัก พอหนักแล้วมันก็จะทุกข์ คิดว่าเป็นสุขอยู่แต่มีความทุกข์แอบแฝง สุขแบบนี้จึงไม่ใช่สุขอันเกษม ไม่ใช่สุขที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ สุขอยู่แต่มีทุกข์ พระพุทธเจ้าเรียกรวมเจ้าความสุข ที่มีความทุกข์แอบแฝงมาด้วยเนี่ย ท่านไม่เรียกว่าความสุขท่านผู้ฟังแต่เรียกว่าความทุกข์ ความสุขแบบไหนที่มีความทุกข์เจือมาแม้แต่น้อยนิดเดียวก็ตามเนี่ย เขาเรียกว่าสุขไปไม่ได้นะ เช่นว่าในอาหารจานหนึ่ง แม้มีแต่ผักผลไม้สิ่งดีๆทั้งนั้นเลย แม้แต่ว่าถ้ามันเปื้อนสารเคมีมีสารพิษ ใช้ปุ๋ยไม่ได้มีคุณภาพ ใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ย ยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้มีมากฉีดแค่ผิวๆมันเฉยๆ แต่อาหารนั้นก็ถือว่าไม่ดี คือจะมียาพิษเจือมาในอาหารนิดเดียว แต่ว่าอาหารนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะ ยาพิษนี่ไม่ได้หนึ่งในสิบด้วยซ้ำไม่ใช่หนึ่งในร้อยด้วยซ้ำของอาหารทั้งหมดเนี่ย อาหารนั้นก็กินไม่ได้ไป เป็นของเสียไปเป็นของไม่ดีไปเป็นของที่มีความทุกข์ไป เพราะฉะนั้นความสุขที่เจือมาด้วยความทุกข์เนี่ย จึงเป็นความสุขที่ยังไม่พ้นจากความทุกข์เป็นความสุขที่เหมือนกับของหวานหวานที่เขาเคลือบเอาไว้ บนยาพิษ เหมือนสุรานี่แหละท่านผู้ฟัง บางคนอาจจะบอกว่ารสชาติมันดี แต่จริงๆรสชาติมันไม่ดีหรอกนะแต่บางคนมีความเข้าใจว่ารสชาติมันดี แต่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ย แม้มันจะทำให้ ร่างกายไม่ดี มีความเสื่อมทางสมองทำให้ร่างกายตอบสนองมาในลักษณะที่จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆรสชาติอาจจะดีบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้แคร์รสชาติด้วยซ้ำแต่ว่าชอบบรรยากาศ แต่บรรยากาศนี้เป็นความดีเป็นความสุขแต่มันมีทุกข์แอบแฝงอยู่อย่างที่ว่า จะไม่ได้ทำให้เกิดการพ้นทุกข์ได้ มีสุขอยู่แต่ไม่พ้นไปจากทุกข์ เพราะฉะนั้นสุขอะไรที่มีทุกข์แอบแฝง อาหารจานไหนที่มียาพิษเนี่ยเขาไม่เอากันเขาไม่กินกัน ถ้าคนฉลาดเขาเห็นดูรู้แล้วนะเขาจะไม่เอา เขาจะฉลาดเขาจะผ่านไปเขาจะเลี่ยงไป สุขแบบไหนที่จะทำให้เกิดความทุกข์นั้นจะไม่เอา ก็ยังเรียกว่าเป็นความทุกข์อยู่ดี ผู้รู้คือวิญญูชน มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ย ท่านจะรู้ รู้แล้วท่านก็บอกเอาไว้ว่าสิ่งเหล่านี้คือความทุกข์ ความทุกข์ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้บอกไว้ เรียกรวมว่าเป็นความทุกข์นี้ ก็คือขันธ์ทั้งห้านั่นเอง ธาตุขันธ์อายตนะ สิ่งเหล่านี้เป็นความทุกข์ อาจจะมีสุขแฝงแฝงมาบ้าง เงินทองอย่างเงี้ยทำให้เรามีความสุขได้อันนี้ไม่เถียง แต่มีสภาวะที่เป็นทุกข์แฝงมาด้วย อาหารอร่อยๆก็ทำให้เรามีความสุขได้อันนี้ไม่เถียง แต่ก็มีความทุกข์ที่แอบแฝงมาด้วย สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ มีเงินมีทอง มีญาติมิตรพี่น้อง ได้เลื่อนตำแหน่ง มีคนชมยกย่องสรรเสริญ พวกนี้มีสุขอยู่ แต่มีความทุกข์แอบแฝง สิ่งเหล่านี้คือขันธ์ห้า ธาตุสี่ และอายตนะหก เรียกรวมว่ากองทุกข์ เป็นหนึ่งในอริยสัจสี่ เรียกว่าทุกขอริยสัจ ถ้าจะจัดหมวดหมู่ลงกันให้ดี ก็เรียกว่ามีหมวดหมู่อยู่ห้าอย่าง คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ รูปนั้น ก็คือธาตุทั้งสี่ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม อาหารที่ท่านผู้ฟังกินอยู่ทุกวันเนี่ย มันก็มีธาตุสี่นี่แหละ ปรุงมาร้อนๆ มันก็มีธาตุไฟ อาหารบางอย่างกินแล้วลมก็ตี มีธาตุลมอยู่ในธาตุของมัน ให้ความแข็งความเหลวก็เป็นธาตุดินธาตุน้ำอยู่ในอาหารนี้ หรือเราได้รับการยกย่อง สรรเสริญ เลื่อนตำแหน่งแต่พวกนี้เป็นสัญญา เป็นสังขาร มันทำให้เกิดความสุขบ้าง ความทุกข์บ้าง ความสุขความทุกข์พวกนี้เป็นเวทนา จิตของเราก็ไปรับรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ การที่จิตไปทำหน้าที่ในการรับรู้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นวิญญาณ รับรู้ก็ผ่านทางอายตนะทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เป็นขันธ์เป็นธาตุเป็นอายตนะ ขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหก เป็นสิ่งที่เป็นกองทุกข์แต่มันอาจจะดูเหมือนว่ามีความสุขเราจะวิ่งตามหากันเนี่ยตามหาลาภยศสรรเสริญตำแหน่งตามหาคู่ครองตามหาการงานตามหาทรัพย์สินสมบัติอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้คือตามหาขันธ์ห้า เป็นสิ่งที่มีความสุขแต่มีความทุกข์แอบแฝงอยู่ บางคนอาจจะได้สิ่งที่เป็นความสุขเหล่านี้แล้วก็ได้ แต่ยังไม่พ้นไปจากทุกข์ ขอท่านทั้งหลายจงถึงซึ่งความสุข แต่ถ้าได้ความสุขแบบนี้ มันจะยังไม่พ้นไปจากความทุกข์ บางทีบางคนได้แต่อ้อนวอนขอร้องด้วยซ้ำ ไม่ได้อนุญาตให้จิตของตัวเองเนี่ยไปเห็นความจริงคือความทุกข์ที่มันแฝงอยู่ แต่ว่าถูกปกปิดเอาไว้ บังเอาไว้ ครอบงำครอบคลุมเอาไว้โดยเจ้าอวิชชา พออวิชชามันบังเอาไว้เนี่ยท่านผู้ฟัง มันก็มีแต่อ้อนวอนขอร้อง มันไม่ได้เป็นการอนุญาต อนุญาตนั้นคือการเปิดจิตท่านผู้ฟัง อนุญาตนั้นคือการเปิดจิตให้อนุญาตมาเห็นในสิ่งที่มันอะไรถูกอะไรชอบอ่ะอย่างที่วินยูชนเขาเห็นอย่างที่วินยูชนคือคนดีคนประเสริฐเขาจะมีความเข้าใจกัน ว่าความทุกข์ที่แอบแฝงอยู่ในความสุขบางประเภทนั้นมันไม่ดี เราต้องอนุญาตให้ตัวเราเองเห็นได้ท่านผู้ฟัง เราจะอนุญาตให้ตัวเราเองเห็นได้ พ้นจากความทุกข์ที่แฝงมาในความสุขนั้น เราจะต้องตั้งสติของเราขึ้น พอเราตั้งสติของเราขึ้นเอ๊ะมันอะไร ทำไมเรามีความสุข เอ๊ะแต่บางทีมันก็ยังไม่สุขจริงๆให้ กินอาหารอร่อยอยู่ เอ๊ะมีความทุกข์แอบแฝงต้องเข้าห้องน้ำ ทุกข์แบบนี้ถ่ายทุกข์ออกมาแล้ว เข้าไปในสุขาแล้วออกมามีความสุขดี เมื่อวานก็เข้าห้องน้ำแล้วมีความสุขแล้วเอ๊ะวันนี้ก็ต้องมากินอีกมันหิวอีก แต่มันก็กินกันทุกวัน วันหนึ่งหลายๆรอบ ได้เงินตรงนี้แล้ว ได้ชื่อเสียงตรงนี้แล้ว ถัดมาอีก สองสาม วันเอ๊ะก็ยังรู้สึกว่า มันยังอยากได้อยู่ ตรงนั้นมีความสุขอยู่เอ๊ะแต่มันทำไมยังหิวอยู่ ยังอยากอยู่ ยังไม่พอ ยังมีสิ่งที่ต้องทำอยู่เพื่อให้ได้ความสุขมากขึ้นไปอีก ความสุขแบบนี้มันยังไม่พ้นไงท่านผู้ฟัง มันมีความสุขที่จะต้องใส่ให้เต็มแต่มันเต็มไม่ได้อะเพราะว่าเรื่องของตัณหา ถ้ามีตัณหาอยู่ที่ไหนเนี่ยท่านผู้ฟัง ไม่สามารถที่จะถมให้มันเต็มได้ เป็นเหมือนกับหลุมเป็นเหมือนกับบ่อที่ไม่มีก้น ถมเข้าไปใส่เข้าไปยังไงก็ไม่เต็ม วันนี้ใส่ความสุขเข้าไปเท่านี้มีความสุขอยู่เอาวันถัดมาเอ๊ะมันยังว่างอยู่ไงมันยังโบอยู่เอาต้องใส่เข้าไปอีก สิ่งใดที่มีตัณหาเป็นพื้นฐานท่านผู้ฟังเป็นความสุขที่อาศัยตัณหาเนี่ยมันถมไม่เต็ม มันใส่ไม่เต็ม เป็นสิ่งที่จะยังไม่พ้นไปจากความทุกข์ได้ ดูดูมันเหมือนสุขอยู่ตอนนั้นมันอิ่มอยู่ตอนนั้นมันดีอยู่เพราะว่าเจ้าอวิชชาเนี่ยมันบังเอาไว้ มันไม่อนุญาตให้เราเห็นว่าก้นมันไม่มีมันโบ ใส่ไปดูเหมือนเต็มเต็มที่ว่าพอแล้วแต่มันบังเอาไว้ไง มันไม่อนุญาตให้เราเห็น เราจึงจะต้องอนุญาต ตรงนี้คือขอท่านผู้ฟัง ขอ ขอคือความตั้งใจ ขอคือความตั้งใจไม่ใช่อ้อนวอนขอร้องตั้งใจในการที่จะเพ่งดูให้ดี คือตั้งจิตตั้งใจของเราขึ้นด้วยมรรคแปด อย่าไปตั้งใจของเราด้วยตัณหาอวิชชา มันจะไม่เห็น มันจะไม่ได้รับการอนุญาตให้เราพ้นจากความทุกข์ถึงความสุขที่เกษมได้ แต่ถ้าเราตั้งใจคือขอเลยนะขอ ขอที่จะตั้งใจของเราให้ดี ในการที่จะเห็นให้ถูกว่าความสุขนี้คืออะไร ที่จะให้พ้นจากความทุกข์ด้วย สุขที่จะเกษม สุขที่จะดี สุขที่จะพ้นจากความทุกข์เนี่ย ต้องตั้งจิตของเราใหม่ อนุญาตให้จิตของเรานั้นมาตั้งอยู่บนมรรคแปด มรรคคือทาง มรรคคือปฏิปทา คือระบบระเบียบข้อปฏิบัติที่จะอนุญาตให้จิตของเรานั้นเห็นได้ว่าอ๋อสิ่งนี้คือความสุขที่มีความทุกข์แอบแฝง มันไม่ใช่ สุขจริงๆ แต่มีสุขอย่างอื่น ที่จะทำให้ความทุกข์ที่แอบแฝงนั้นมันไม่แฝงอยู่ได้ จะพ้นจากความทุกข์ได้ สุขเหล่านั้น ก็มาตามทางมรรคแปดนี่แหละท่านผู้ฟัง บางคนคิดร้ายกับคนอื่นแล้วมีความสุข เช่นว่าศัตรูของเราเราไม่ชอบไอ้หมอนี่เนี่ย คิดร้ายกับมัน ให้ร้ายกับมัน แล้วเห็นมันมีความทุกข์เนี่ย แม่เรามีความสุขขึ้นมาทันทีเลยนะ ความสุขแบบนี้มีความทุกข์แอบแฝง แฝงไปด้วยความคิดให้ร้ายความคิดอาฆาตเป็นความคิดในทางพยาบาทที่อาจจะมีผลเป็นสุขเวทนา แต่มีความทุกข์แอบแฝงอยู่ที่ว่าแฝงอยู่ในเบื้องหลังแฝงอยู่ข้างในฉาบทาไว้ด้วยความหวานหวานแต่ถ้าเราอนุญาตให้จิตของเรา เห็นได้ ด้วยการตั้งจิตขอเลยนะขอนี่คือการตั้งใจใหม่ ตั้งใจใหม่ตั้งจิตใหม่ด้วยสัมมาสังกัปปะเป็นต้น ความที่จะไม่คิดอาฆาตความไม่คิดพยาบาทแต่ให้มีเมตตาอย่างนี้เป็นต้น พอจิตมีเมตตาปุ๊บเนี่ย ต่อให้คนที่เราไม่ชอบ เรามีเมตตากับเขา เขาอาจจะดีหรือไม่ดีก็เป็นไปตามกรรมอ่ะ เขาจะดีหรือไม่ดีไม่ใช่ว่าเราจะคิดดีหรือไม่ดีกับเขา บางทีเราคิดไม่ดีกับเขาเขาก็ยังได้ดี แสดงว่าการที่เขาจะได้ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันอยู่ที่กรรมของเขาน่ะแหละ มันไม่ได้อยู่ที่เราเราจะคิดดีหรือคิดไม่ดี แต่ถ้าเราคิดไม่ดีความไม่ดีเกิดขึ้นที่จิตของเรานั่นเป็นความทุกข์นะเพราะความไม่ดีเกิดขึ้นที่จิตของเรา แต่ถ้าเราคิดดี ความดีนะเกิดขึ้นที่จิตของเรา เราจะพ้นจากความทุกข์นั้นได้พ้นจากความไม่ดีนั้นได้ เขาจะดีหรือไม่ดีมันเป็นเรื่องของกรรมของเขาเป็นสิ่งที่เขากระทำแต่ถ้าเราคิดดี มีสัมมาสังกัปปะเนี่ย ความดีตั้งขึ้นในจิตของเรา จิตของเราที่ตั้งความดีขึ้นแบบนี้ มันจะเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อความสุขที่มีความทุกข์แอบแฝงเนี่ยมันไม่ดี มันเป็นสิ่งที่เจือกันมา วิญญูชนเขาจะรู้คนประเสริฐเขาจะเห็น คนประเสริฐหรือวิญญูชนเนี่ยเขาก็ตั้งจิตไว้ ด้วยสัมมาสังกัปปะเนี่ยแหละคือความระลึกชอบความดำริชอบความคิดในทางที่จะไม่พยาบาท ความคิดในการที่จะมีเมตตากับทุกคนไม่ว่าเราจะชอบเขาหรือเราจะไม่ชอบเขา พอเราตั้งจิตไว้อย่างนี้นะท่านผู้ฟัง นี่คือเราตั้งอยู่บนมรรคแปดแล้วนะสติก็เกิดขึ้นทันที สติคือความระลึกได้ สัมมาสติคือการระลึกถึงสิ่งที่ดีๆได้ ในที่นี้คือสัมมาสังกัปปะ ในที่นี้คือความคิดที่มันจะดี เราระลึกตรงนี้ได้ เราไม่ให้จิตของเราไปตามความคิดที่มันไม่ดีความคิดอาฆาตพยาบาทแต่ตั้งจิตให้ถูก สติก็ตามมา ไอ้การกระทำ ที่เรากระทำทางใจนี่แหละนะไม่ได้กระทำทางวาจาด้วยไม่ได้กระทำทางกายด้วย แค่การกระทำทางใจ ที่เปลี่ยนละจากความคิดไม่ดีมาเป็นความคิดดีเนี่ยการกระทำตรงนี้คือการทำจริงแน่วแน่จริง ก็เรียกว่ามีวายามะ วิริยะเป็นสัมมาวายามะ จิตของเราที่มีความรู้แล้วว่าอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันดี ตั้งจิตไว้ด้วยมรรคแปดเนี่ย สัมมาทิฏฐิก็ตามมา สัมมาทิฏฐิก็เกิดขึ้นในจิตของเรา เราตั้งจิตของเราเอาไว้ด้วยอริยมรรคมีองค์แปด มีการที่เราคิดดีพูดดีทำดี คิดดีพูดดีทำดีให้มันดีๆจริงๆนะอาจจะเกิดภาษาที่ไม่น่าพอใจ ฟังให้ดีนะ ภาษาที่ไม่น่าพอใจ บางคนจะคิดว่าเป็นเรื่องที่มันไม่ดี ใช่ยุมันไม่ดีจริงๆอ่ะ มันเป็นความทุกข์จริงๆอ่ะ แต่ความทุกข์หรือความไม่ดีนี้ ซึ่งไอ้เจ้าความทุกข์หรือความไม่ดีเนี่ย มันไม่ดีที่ว่าทำให้คนที่ เขาไม่เห็นเนี่ยเขาก็จมปลักอยู่ในความทุกข์นั้น แช่อยู่ในความทุกข์นั้น คิดว่าตัวเองไม่ดีไม่พอใจ อันนั้นคือตั้งจิตเอาไว้ด้วยตัณหาอวิชชา ยังไม่ได้อนุญาต ยังไม่ได้ตั้งจิตไว้ด้วยความดี พอเราตั้งจิตไว้ด้วยตัณหาอวิชชา ไม่ได้ขอแต่อ้อนวอน อ้อนวอนก็มีความหวังว่าจะต้องได้ตามที่อ้อนวอน อ้อนวอนมันก็มีความหวาดกลัวว่าโอ้จะไม่ได้ฉันไม่ได้ ตั้งจิตอย่างนี้มีความหวาดความหวังมันก็จะจมอยู่ในกองทุกข์ แต่ถ้าขอท่านผู้ฟังขอ ขอในที่นี้คือตั้งใจใหม่ ขอในที่นี้คืออนุญาตให้จิตของเราเห็นได้ว่าไอ้เจ้าทุกขเวทนาภาษาที่ไม่น่าพอใจเนี่ย มันเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกแล้วนะ มาปลุกให้เราตื่นขึ้น อนุญาตให้จิตของเรานั้นมารู้มาเห็นได้ว่าโอ้มันมีความทุกข์แอบแฝงอยู่นะ ภาษาที่ไม่น่าพอใจเนี่ยเป็นความทุกข์นะ อ้าวเราก็ยังไม่พ้นจากความทุกข์นะสิ เราอาจจะเคยเจอความสุขบ้างในชาตินี้ปัจจุบันนี้เนี่ย คนที่ไม่เคยเจอความสุขเนี่ยคงจะไม่มี ไม่ต้องอาจจะหรือคงหรอกมันแน่นอนเลย คนเราเจอความสุขแน่นอนในชาติปัจจุบันนี้ น้อยบ้างมากบ้างแต่มีความสุขแน่นอน แต่ถ้าเราเจอภาษาที่ไม่น่าพอใจอ่ะเอามันมีความทุกข์อยู่นี่ เอาเรายังไม่พ้นจากความทุกข์ เราจะจะมีความสุขอยู่แต่ความทุกข์ก็ยังครอบงำอยู่ยังไม่พ้นจากความทุกข์ได้ อันนี้มันจะเป็นเครื่องที่จะปลุกให้เราตื่นแล้วนะ ปลุกให้เรารู้สึกตัวเป็นการอนุญาตที่จะทำให้จิตของเรานั้น รู้ตัวขึ้น เวลารู้ตัวขึ้นเนี่ยท่านผู้ฟัง มีสติแล้ว มีสติขึ้นเนี่ยพุทโธมันเกิดขึ้นในใจแล้ว พุทโธเกิดขึ้นในใจแล้วรู้แล้ว คือมันตื่นเลย รู้แล้วว่าโอ้เรายังไม่พ้นจากความทุกข์ ตื่นแล้วมีสติแล้วมีพุทโธแล้วตรงนี้แหละเรียกว่าเป็นทางละ ที่จะทำให้พ้นจากความทุกข์ได้ คือถ้าเรายังไม่ตื่นน่ะยังไม่รู้ตัวว่าไอ้ฉันยังไม่พ้นทุกข์แฮะ ยังคิดที่จะแต่อ้อนวอนขอร้องให้เกิดความสุขอยู่เนี่ยมันยังไม่ตื่นนะ ยังจมอยู่ ยังมีแต่ความอ้อนวอนขอร้องอยู่ แต่ว่าขออนุญาต ขอในการที่จะตั้งใจใหม่ ตั้งใจใหม่ขึ้นได้ว่าโอ้ฉันยังไม่พ้นทุกข์เอ๊ะฉันจะทำยังไงจะมีใครเนาะที่จะรู้ทางออกของความทุกข์นี้สักหนึ่งหรือสองวิธี คำตอบของคำถามนี้ ก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละท่านผู้ฟังท่านรู้ รู้แล้วสร้างทางเอาไว้ บอกทางเอาไว้ ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองทาง แต่เป็นหลายทางมาก ทางทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นทางศีล ทางสมาธิทางปัญญา ทางเมตตา ทางกายวาจาหรือทางใจเนี่ย มันก็จะมีองค์ประกอบอยู่แปดอย่าง นั่นคืออริยมรรคมีองค์แปด ให้เรามาตามทางคืออริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละท่านผู้ฟัง จะเป็นทางที่จะทำให้เกิดความสุขชนิดที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ คาถานี้ท่านผู้ฟัง ที่บอกว่าสุขีตาโหทะ ทุกขามุจจทาติ แปลว่าขอท่านทั้งหลายจงถึงซึ่งความสุข จงพ้นจากความทุกข์เนี่ย เป็นคำพูดของสามเณรคนหนึ่ง ชื่อว่าติสสะ สามเณรติสสะนี้บวชกับท่านพระสารีบุตร มีในสมัยหนึ่ง บวชแล้วไปอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่งไปบิณฑบาตท่านผู้ฟัง สามเณรอายุเจ็ดขวบแปดขวบ ออกไปบิณฑบาตคนเดียว ชาวบ้านเห็นก็มีความรักใคร่เหมือนลูก เวลาท่านฉันอาหารเสร็จแล้วท่านจะให้พร ท่านก็ให้คำนี้แหละ ว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงถึงซึ่งความสุข จงพ้นจากความทุกข์ เป็นอยู่ตลอดพรรษาแต่ชาวบ้านเหล่านั้นไม่ทราบความหมายของถ้อยคำที่ลึกซึ้งเห็นป่านนั้น เมื่อออกพรรษาแล้วท่านมีโอกาสแสดงธรรม จึงได้อธิบายขยายความ ถึงคำว่าความสุขนี้คืออะไร ถึงคำว่าการพ้นจากความทุกข์นี้คืออะไร โดยตั้งอธิบายถึงเรื่องขันธ์ธาตุอายตนะมีมรรคแปดโพชฌงค์เจ็ดเป็นทางไปให้สุดจบลงที่นิพพาน เมื่อท่านแสดงธรรมอย่างนี้แล้ว บุคคลที่ก็มีความเข้าใจลึกซึ้งในธรรมะเหล่านี้ เขาก็พ้นจากความทุกข์ให้ถึงสุขอันเกษมได้นั่นเอง ข้าพเจ้าขอท่านผู้ฟัง ข้าพเจ้าขอ ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย จงถึงซึ่งความสุข จงพ้นจากความทุกข์เถิด ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศก เจริญพร